วันนี้ก็ระบบเสียงเด้งซาวด์โปรมาแล้วนะครับ เอ๊ะ รู้จักต้นกล้าไหมสิ อำเภอลำดวนเลย รุ่นราวเนี่ย อยู่อำเภอลำดวน วันนี้มันคนละอำเภอกันนะ ครับ ระบบเสียงเด้งซาวด์โปรมาแล้ว ดีมาถ่ายไม่ทันตอนรถมานะ ไม่เป็นไร
นะครับ เป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาให้กับตัวเอง ให้เรามีอายุยืนยาว
นี่มาลงในงานตรึมส่องแสงนะ
นะ เขาเรียกว่าตักบาตร
ดูว่าตอนเขาตั้งมีอะไรบ้าง
ถึงแม้บาตรจะไม่ถึง 100
นี่ดูคอนวอยเอาอุปกรณ์ลงก่อนครับ
แต่ว่าเราก็สมมุติเอาก็แล้วกันนะครับ สมมุติเอาว่าเป็น 108 ใบ เพราะว่าเป็นบาตรใหญ่นะ เป็นบาตรที่ใหญ่เบ้อเร่อเลยนะ ปกติก็จะใช้บาตรเล็กๆ นะครับ 108 ใบ ทีนี้เราใช้บาตรใหญ่เลย ก็บาตรหนึ่งก็ตีมูลค่าไปประมาณ 5 บาทนะ ใส่บาตรหนึ่งนี่เท่ากับ 5 บาททีเดียว เพราะฉะนั้นก็ใส่กันไปครับ จะได้มีอายุยืนยาวนานเหมือนบาตรที่เราใส่เนาะ ก็ตักกันไปนะ
เดี๋ยวค่อยมาชมตอนที่เขาติดตั้ง ตอนนี้เขา
ประจำวันเกิดเป็นการ
เอาอุปกรณ์ต่างๆ ออกก่อนนะครับ
ด้วยนะครับ
ค่อยมาชมต่อนะ
ก็ถือเคล็ดนะ ถ้าโยม
ดูว่ายิ่งใหญ่แค่ไหน
ก็ถือเคล็ดตาม